ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 10 ธันวาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 3 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 32 34 35 92 94 เม็ดเดียว 94 ชุด 3 ตัว 294 832 และ 590 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 3 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 34 35 37 64 65 เม็ดเดียว 68 ชุด 3 ตัว 068 934 และ 567 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 5 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 52 53 54 82 83 เม็ดเดียว 85 ชุด 3 ตัว 685 753 และ 283
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ